สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ค้นหาตามหาวิเคราะห์เลขเด็ดเลขดัง หวยซอง หวยเด็ด ข่าวเด็ดข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวดังมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้องครับ เป็นข่าวลุงพลเดือด ดึงไมค์นักข่าวทุบหลังถาม ถ่ายผมขออนุญาตหรือยัง วะนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เหตุเกิดยื้อยุดกันระหว่างผู้สื่อข่าวกับลุงพลขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารนำหนังสือร้องเรียนเข้าแจ้งให้กับลุงพลทราบ กรณีมีผู้ร้องเรียนให้ตรวจสอบต้นตะเคียน ถามถ่ายผมขออนุญาตหรือยัง ซึ่งขณะนั้นได้เกิดเหตุชุลมุนเมื่อมีผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งได้ยื่นไมค์เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ แต่ลุงพลมีท่าทีไม่พอใจ โดยทำการดึงไมค์จากผู้สื่อข่าว ก่อนจะใช้มือทุบไปที่หลังและถามผู้สื่อข่าวทุกสำนักว่า ถ่ายผมเนี่ยขออนุญาตหรือยัง หลังผู้สื่อข่าวช่องดังพยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ ขณะนั้นได้มีการยื้อยุดผลักไสพยายามบีบคอและกระชากแมสออก ก่อนจะมีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลมาดึงลุงพลออกไป หลังจากนั้นไม่นาน ลุงพลก็กลับมาในจุดเดิมพยายามเข้าไปแย่งโทรศัพท์มือถือจากผู้สื่อข่าวอีกช่อง ซึ่งช่วงชุลมุนเกิดขึ้นประมาณ 1-2 นาที ก่อนที่ยูทูบเบอร์จะดึงลุงพลออกไปจากจุดเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ถึงเรื่องร้องเรียนสำหรับเหตุเกิดนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ตชด.ฝ่ายปกครองกรมป่าไม้ประมาณ 30 นายอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย และเวลาต่อมาลุงพลได้เชิญเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปคุยในบ้าน โดยไม่ยอมให้สื่อเข้าไปในบ้านเพื่อบันทึกภาพ เหตุเกิดนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าป่าไม้นะครับ แจ้งความตำรวจกกตูมเอาผิดลุงพล เนื่องจากมีไม้หวงห้ามนักข่าวถูก ก็เลยมีนักข่าวถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารแจ้งความสภ.กกตูมเอาผิดลุงพลจากเรื่องเมื่อกี้ เมื่อมีไม้หวงห้ามไว้ครอบครอง โดยกำลังพิจารณาเอาผิดเคลื่อนย้ายไม้หวงห้าม ด้านนักข่าวผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี แจ้งความลุงพลด้วย ยันเอาผิดถึงที่สุดเอาละครับคราวนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานป่าไม้จังหวัดมุกดาหารมอบหมายให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห2ดงหลวงนำเอกสารบันทึกตรวจยึดไม้พร้อมแจ้งความเอาผิดนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรสภ.กกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารหลังเข้าตรวจสอบท่อนไม้ที่นำมาวางไว้ให้คนกราบไหว้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านนายชัยพลวิภา แล้วพบว่าไม้ดังกล่าวเป็นไม้หวงห้าม ซึ่งเป็นไม้มะค่าแต้ห้ามครอบครอง นายวิรไสย เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญ เป็นตัวแทนนำบันทึกหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารให้เอาผิดลุงพลฐานครอบครองไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้พ.ศ. 2484 นายวีระระบุว่าหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมในการสืบสวนพร้อม เรียกผู้ถูกกล่าวหาเข้าให้การรับทราบข้อกล่าวหาก่อนจะทำการยึดไม้ท่อนของกลางไปเก็บรักษาไว้ ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างพิจารณากรณีความผิดเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามมาตรา 40 ของพรบป่าไม้ว่าการกระทำของลุงพลที่ไปเจอไม้ท่อนนี้แล้วนำมาครอบครองไว้นั้น เข้าข่ายความผิดนี้ด้วยหรือไม่หากพบจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ขณะ ที่ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเปิดเผยหลังเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.โคกตูมยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดโดยไม่ขอไกล่เกลี่ยหรือรับเงินค่าเสียหาย เพราะต้องการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในการทำหน้าที่สื่อมวลชน ครับอันนี้ก็เป็นข่าวเด็ดข่าวดังนะครับพี่น้องข่าวลุงพลนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมก็เอาข่าวลุงพลนะครับมาฝากพี่น้องครับพี่น้องครับก็คอยติดตามตอนต่อไปครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจบ่าวป้อมในการทำข่าวมาเล่าสู่กันฟังด้วยครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยสวัสดีครับ